พอเปิดโปรปุ๊บต้องรีบเทเพราะแมงวันมัน ปวด
ถึง30รออยู่บริเวณนี้นะครับใครไม่ใช่เบอร์ที่ 21 ถึง 30 ขอกรุณากระจายนะครับผม
ถ้ามีเพื่อนดารามาไม่แปลกใจค่ะ แต่หนูเป็นคนไม่ชอบเอาแบบ
<laughs>
มา คือกระแสหนูพี่แค่นี้หนูก็จะแย่แล้ว
ใช่ใช่
ก็เลยแบบเอาแบบให้มันพอดีค่อยๆไป
ครับ
หนูสั่งไว้หมดเลย พวกที่ในวงการที่รู้จักกันบอกอย่าเพิ่งมานะใจเย็นๆเดี๋ยวเอาเข้าให้นี่ก่อนเดี๋ยวเรามีเวลาเราค่อย
<laughs> ส่วนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะเนาะ
ใช่พี่ อันนี้ของเจเมย์ นั่นน่ะ ที่เอาไปแล้วเหลืออะไรนะ จ้ะโอเคแป๊บนึงพี่ขอตรงนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวแมงวันมันค่อนข้างจะเร็วหนูก็ ทำเวลาแข่งกับมัน
ว่าไง ฮะ
อ้าว ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะขอโทษทีนะตัวเอง มาได้ไม่เป็นไรลูกค้าน่ารักดีแล้วอย่างเงี้ยบอกกัน
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับ51
ตอนนี้เท่าไหร่อะจ๊ะ
ถึง 30
ตอนนี้ถึง30ค่ะ
30
อีก2รอบค่ะ
สองรอบ
คือรอบละ10บินคุณแม่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไม่นาน
ขอบพระคุณค่ะ หาอะไรทานรองท้องก่อนนะอย่าอดข้าวกินยำนะ
<laughs>
ลองท้องได้เบียร์มาตั้งเยอะแล้ว
อ๋อ ถ้างั้นรอคิวสุดท้ายเลยเดี๋ยวไปด้วย
ไม่ไหว มีลูกมีหลานรอ
อ๋อจ้าจ้าแม่ จ้าจ้าจ้า โอเคเลิศเยี่ยม แป๊บหนึ่งนะตุ๊ก
นี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเยอะนะเนี่ย
ไปไม่ได้
เป็นคนปัดนะเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่อนาคตแน่นอน
<laughs>
เขาเรียกคนร่วมสร้างค่ะ
คนร่วมสร้างผู้ก่อตั้ง
ใช่ค่ะ เราไม่ได้เรียกลูกน้องนะคะ
อ่า
เราใช้คำว่าคนร่วมสร้าง
เป็น ทีมงาน
ใช่ค่ะ
ทีมงาน
คนร่วมสร้างหรือครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ดูแลกันมา
ใช่ ต้องดูแลกันนะฮะไม่มีลูกน้องไม่มีเจ้านายเจ๊ฝนบอก
ไม่มีคนเบื้องหลังก็ไม่มีผลนะคะ
ครับ จริงๆเจ๊ฝนนี่ก็ มีงานอยู่เนาะเป็น costume design นะฮะ ช่องใหญ่ช่องดังด้วย ดูแลพวกเสื้อผ้าศิลปินใช่ไหม
ใช่
เก่งมากนะทำได้หลายอย่าง
เรามาพร้อมความสามารถ
ใช่
ก็เนี่ยเสื้อผ้าที่ฝนใส่เองเนี่ย makeup อะไรเราก็จัดการดูแลตัวเองทั้งหมด
อ๋อ
แต่ถ้ามันสั้นมันก็จะหนา จะเฉลี่ย ผ้าแดง ผ้าแดงหาย ต่อให้ยังไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปทำหนูก็เป็นที่ปรึกษาค่ะเพราะว่า ระบบงานยังต้องเดินหน้าต่อ
อ๋อครับ
เพราะเราก็ไม่ว่างแต่ก็ไม่ทิ้งไงพี่
ครับ
ผู้ใหญ่ท่านทราบท่านเมตตา
<laughs> เป็นจ็อบเป็นเงินเดือนใช่ไหม
อะไรนะคะ
เป็นจ็อบหรือเป็นเงินเดือนอ่ะ
เป็นเรื่องค่ะ
อ๋อเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเลย
อ๋อก็เป็นแสดงอะไรเงี้ยนะนักแสดงอะไรเงี้ย
สมมติว่าหนึ่งเรื่อง character แต่ละตัวละครออกมาแบบไหนหนูจัดการทั้งหมด
โอ้เก่ง
ตั้งแต่ดีไซน์ตั้งแต่ดู รายละเอียด reference ทุกอย่างไล่มาหมดเลยค่ะแรงบันดาลใจตัวละครแต่ละตัว
เออ ความสามารถเยอะมาก แล้วยำนี่เริ่มต้นมายังไงอ่ะ
อ๋อ บ้านฝนเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ชลบุรีอยู่ทางไหนหรือทางโน้น
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อที่กรุงเทพ
พ่อแม่คนอีสานค่ะมาขายส้มตำขายอาหารพื้นบ้านเราในกรุงเทพหนูก็โตซึมซับมากับพวกนี้ค่ะ
อ๋อขายส้มตำลาบก้อยลาบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วหนูมาอยู่ชลบุรีหลายสิบปีเป็น20 ปีเราก็ซึมซับ
อ๋อ
วิธีเขาเรียกอะไร อาหารพื้นบ้าน
อาหารอีสาน
ใช่ค่ะการทำอาหารทะเลทำยังไงไม่ให้คาวไม่ให้เหม็นทำยังไงล้างยังไงไม่ให้เมือกไม่ให้คาว
ทำเป็นด้วยใช่ไหม ทำเป็น อ่าอ่าอ่า
ซึมซับเราต้องรู้ค่ะ
อ๋อก็คือมีพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
ขายอาหารมาก่อนจากพ่อแม่เนาะ
กินเค็มกินเปรี้ยวกินเผ็ดพวกนี้เราต้องรู้จมูกลิ้นรสรสลิ้นสัมผัสรูปรสกลิ่นสี
นี่
ต้องรู้หมด
ครับ แสดงว่าเจ๊ตำส้มตำเก่งนะเนี่ยเคยขายไหมขายอาหารอีสาน
พี่ไม่ขายพี่ไม่อยากขายส้มตำด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะใช้แรงเยอะ
อ๋อใช้แรงเยอะต้องโขก
ใช้แรงเยอะ
<laughs>
ครกแตกแน่
อ๋อเหรอ
เนี่ยมีลูกค้าดูใน ไอยูทูบของพี่อยู่นะลูกค้าหนูที่ทานลูกค้าร้านอาหารด้วยกัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวเขามาคอมเมนต์
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับผมอยู่ที่ ร้านแซ่บซิ่งนะครับ ยำสะบัดสากนะฮะกับ เจ๊ฝนนะในร้านสวยงามมากเป็นรถซาเล้งนะฮะเจ้า ใหม่มาแรงมากตอนนี้นะครับ ก็เป็นยำนะฮะ ยำทะเลต่างๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะ ราคาแพงที่สุดของร้านก็คือยำยกรถนะฮะ400 บาทนะครับ
ใช้ สายตา
QR code เป็น
โอ้รู้
อ๋อเพจพี่พิมพ์ได้เลยครับแซ่บซิ่งชลบุรีครับ แซ่บซิ่งชลบุรีครับ
เป็นไลน์หรือเป็นเฟซครับ
เป็นร้านครับผม
เป็นเฟซเหรอ
เฟซก็มีครับผม
เฟซเต็มแล้วค่ะ
เฟซครับ
เฟซเต็มค่ะจริงๆเต็มเลย
ติดตามกดติดตาม
ใช่ค่ะกดติดตามนะคะ
อันนี้ก็ได้กดติดตาม
ใช่ค่ะ เต็มเอียบเลย
โอเคขอบคุณครับ
หอยแครงแยกกุ้ง
คนเยอะมากคนเยอะมาก
พี่หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ขอโทษด้วยนะ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
จ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
ปลาร้านี่
เราสั่งฝากเราสั่งผ่านเฟซได้ไหมหรือว่าต้องมาที่ร้าน
อันนี้ 600
คือถ้า inbox ไว้เขา ก็จะยังไม่รับนะคะ 5 โมงน่ะน้องถึงจะได้อ่าน
เอาง่ายๆเลยครับพี่หนูแนะนำมาที่หน้าร้านดีที่สุดเพราะว่าถ้าทางเพจพี่สั่งอาหารไว้
มันไวกว่า คือชัวร์กว่า
หนูรู้ทางร้านรู้แค่อาหารแต่พี่จะไม่ได้คิว เพราะว่าหนูมีเวลาที่จะรับคิวทางเพจและทางโทรศัพท์อยู่ครับผม
ชุดเท่าไหร่ไม่รู้ว่ายกรถ 5กล่องเจ้าเดียว
อันนี้ของใครครับ ตอนนี้ทำถึงคิวที่20ครับผม
แสดงว่าซื้อฝาก
อันนี้ยำยกรถเจ้าเดียว
ยกรถค่ะแยกกุ้ง
ห้ากล่อง
เดี๋ยว5 กล่องยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง
เพราะว่าขึ้นข้างบนน่ะทางร้านจะทำ
20รอสักครู่นะลูก
ครับผมรอบละ10
ไข่ปูเรียวเซียวแซลมอนปูม้า
จ้า แยกกุ้ง
ปูม้าหอยแครง
บอกเขาแล้วใช่ไหมพี่กด
ปูม้าหอย
เดี๋ยวพี่โจพี่ไม่รู้นะ
ครับครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนช่วยถ่ายร้านระยำ
อ่า
ดูถ่ายร้านอื่น
ไปแน่นอนไม่มีหาเรื่องถ่าย
นั่งกินอยู่นั่นแหละ
กุ้งหนึ่ง กุ้งสอง
แซลมอนเพิ่มอีก3
แป๊บนึง สวยมากๆพัดมาแล้ว หน่อยนะตัวไปอยู่ตรงไหนสามอย่าง ใส่เครื่อง ฮะ
39แล้วขึ้นรอบนี้ครับผมพี่ไปข้างนอกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูแยกร้านแล้วโทรบอก
ใช่ใส่
เอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่ง20ครับผม
ไม่หนูจะบอกเลย
ของพี่คิวที่เท่าไหร่ครับ
สี่เหลี่ยมสองสี่เหลี่ยมสามใหญ่สามใส่สี่
โอเค
เล็กหก
ของพี่
ใช่
ไม่ได้
เล็กหกกลางหก เล็กหกกลางหกสี่เหลี่ยมสาม
20สักครู่นะครับพี่เพราะว่าหนู
แซลมอนขาดเท่าไหร่แซลมอนสาม
จะให้เป็นตามคิวครับพี่
แป๊บนึงค่ะคนเก่งลูก
กินอะไร กินไข่ปลาหมึกลูกนะ กินได้เลยแป๊บนึงค่ะ
สายมาแล้ว
แป๊บนึงนะคะ กินไม่ไข่ปลาหมึก กำลังขึ้นต่อเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว เราคิวแรก21ได้ต่อนี้แล้ว
เอาวะ
แซลมอน3ใช่แต่ตอนนี้
แซลมอน
FC ไปจอดรถดูนะ FC
ไหน
นี่ไง
โนโนโน
พาแม่ไป
สวัสดีค่ะ แล้วสองตกลงมีไฟป่ะ ปลั๊กเราถึงไหม
เดี๋ยวส่งไปเอาสายมาเพิ่ม เพราะว่าสายเอามาคงไม่ถึง เสียบจากเสาต้นนู้น
ฮัลโหลครับ ตอนนี้คิวเต็มของหมดเรียบร้อยแล้วครับ จ้า
คือกาจากบินแล้วเรารู้เลยว่าหมด เราดูจากจำนวนบิน
ฮัลโหลครับ ใช่ครับพี่แต่ตอนนี้ของหมดคิวเต็มเรียบร้อยแล้วครับ
ไข่ปูปลาเร็วเดียว
ตอนนี้20ครับผม หนูง่วงนอนแล้วค่ะ หนูมารอตั้งแต่บ่าย ได้ค่ะ บอกได้ ได้ค่ะ
เก้าอี้มีนะเอาให้
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ
แซลมอนบวกกุ้ง แซลมอนบวกกุ้งไข่ปูหมึกแดงเค็ม
หมดแล้วครับพี่กลับบ้านแล้วครับ โอเคครับ ถ้าพี่มาจากถ้ามาจากไกล
ตัวเองบินที่เท่าไหร่
จากกรุงเทพหนูแนะนำ
เท่าไหร่นะอ๋อ
ร้านอเนกประสงค์สาขาตรงบางทราย
ราชบุรีเอ้ยอะไรนะ
สินสาขา
สระบุรีที่รัก
ถึงตรงเนี้ยหนูขอประมาณ4 โมง เพราะว่าใช่ครับผมเพราะว่าถ้าพี่มาถึงตรงเนี้ย4 โมง
เปิดอยู่แล้ว
เริ่มรับออเดอร์หน้าร้าน
ว่างอะจังหวะว่างแซลมอนบอกกุ้งนะลูก หนึ่ง เดี๋ยวน้องเขาเคลียร์บิลให้นะ ไข่ปลาเจียว เราก็จะจบกันอยู่นี่แหละสองคน ก็อย่างเงี้ยเราจะได้จบได้ ปูปลา
กล่องเล็กนี่คือ100 บาทนะฮะ
ขึ้นเลย
บินใหม่
รอบที่3ก็ถึง30แล้ว
30 คิวแล้ว
เดียวจริงๆพี่
ขึ้นบินใหม่อีก10 เมนู 10 บิน
อันนี้ไปหมด
ยัง
อันนี้ยกรถ หมดแล้วอ่ะ
เช็คจากข้างล่างนะน่าจะมีเกินไป อ้าวโลกถึง19 Just a moment.